สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรมของ Yulgang นะ มันแจกของอีกแล้วท่านผู้ชม มันคือกิจกรรมรับของขวัญนะ วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 นะครับ เดือน 6 ถามว่ากิจกรรมนี้มีอะไรดี แน่นอนครับ นี่เลย skin รถนะ skin รถเป็นรูปวัว เดี๋ยวผมให้ดูก่อน skin รถ skin รถ อะไรไหนวะ มันต้องเป็นรูปอะไรวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย ฮักใช่ป่ะ ป้องกัน นี่ <coughs> นี่เลยครับ มันจะบวก EP เพิ่มขึ้นอีก 30% นะ เป็นตัววัว กระดิ่งวัวนะจ๊ะ มันแจกอีกแล้ว คือสายฟรีนี่ต้องเอาให้ได้เลยนะ ต้องได้อะอันนี้ต้องได้ อันนี้ต้องได้ หรือคุณไม่อยากได้นะครับ คุณมาที่นี่เลย มันแจกไอ้ตัวนี้อีกนะ กิจกรรม นี่คือเป็นตัวพวกอาวุธเทพอะรู้สึกว่าจะได้ทุกชิ้นเลยนะเนี่ย โคตรแจ่ม แจ่มเลยอะอาวุธเทพอะจิตนูเทพ10ชิ้นส่วนนกฟีนิกซ์ชิ้นส่วนเนี่ย ชิ้นส่วนเต็ม แต่ว่าอาวุธเทพผมทำได้เกือบหมดนะ อันนี้มันรู้เอายังไงนะ อันนี้เกาะทำจะสร้าง damage กับฝ่ายตรงข้าม 5% นี่โอ้โหนี่ก็ดีนะเนี่ย เกาะ อันนี้ดูอันนี้เกาะ <coughs> แต่อันนี้ก็ทำไปเรื่อยจะครบแล้ว ขวานนี่ก็จะได้แล้ว อันนี้เลยเศษกระบองเหรอ เศษกระบองไว้ทำอะไรอ่ะ แล้วก็มีฮาปี้หงไฟ ฮาปี้ฮาปี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูเลยแล้วกัน เฮ้ย ไหนวะ คือเล่น มันมีอาวุธเทพนะ อันนี้คือวัว อาวุธเทพนะครับ แล้วก็อันนี้สัตว์เลี้ยงนี่ไม่ต้องแลกนะ บอกเลย เดี๋ยวมันได้ตอน20 วันนะ login ทุกๆ20 วันมันจะได้มานะ ให้เลือกหนู คือผมเป็นเลือกมั่วนะ ถ้าไม่มั่วนี่ได้สัตว์เลี้ยงดีไปแล้ว อันนี้ม้า ได้วานพานี่คือ skin นะน่าจะเป็น skin นะ รู้สึกน่าจะเป็น skin อันนี้เป็น skin อันนี้เป็น skin แพ็กเกจ skin นะ แล้วก็สัตว์เลี้ยง วานอะไม่ใช่ skin สิ เป็นตัวสัตว์ขี่อะ เป็นประเภทสัตว์ขี่นะ ประเภทสัตว์ขี่เลือกได้1ชิ้นนะ แต่ผมไม่แลกอันนี้ผมไม่แลกอันนี้ไม่ต้องแลกนะหลังๆได้เยอะมากถ้าใครตีบอสอะผมโคตรเหลือเฟือเลย ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องแลก สิ่งที่คุณอยากต้องแลกเนี่ยก็คืออันนี้เลยวัวเพราะว่ามันหายากมันเป็นเฉพาะกิจกรรมนะ อันเนี้ย ก็คืออาวุธเทพผมจะรับอาวุธเทพก่อนเลย โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะแลกวัวนะครับ มันได้จากอะไรได้จากค่า Active แต่ละวันที่เราเล่นเกมนะมันจะได้ผมทำได้แค่วันละ1,000นะ Active อะ เดี๋ยวประมาณ3วันอะมันถึงจะได้ครบอาจจะแลกได้เกือบ อาจจะแลกได้อีก โหแลกได้อีกนะเนี่ย30ใช่ไหม60 60ผมอาจจะแลก80ได้อีกอันหนึ่งนะ เนี่ย อาจจะแลกได้อีกอันหนึ่ง แต่ผมไม่รู้จะแลกอะไรแล้วอ่ะ อาจต้องแลกวัวเดี๋ยวพรุ่งนี้แลกวัวแล้ว แลกวัว นะครับ active มันต้องอีกเท่าไหร่อ่ะจริงๆอยากแลกแบบคลิปนี้ไปเลยนะ อันนี้ผมเติมนะ30 บาท60 บาท60 บาทแล้วก็170 บาท ก็ประมาณ300นะคือมันต้องเติมบ้างอ่ะ ไม่นั้นเกมนี้เล่นยากแต่ว่าไม่ต้องเติมก็ได้ใครจะไม่เติมก็ได้แต่ว่าอาจจะแลกได้แค่ชิ้นเดียวนะ อาจจะแลกได้แค่ชิ้นเดียว โอเคเราใช้เลยอุ้ย มีดาบคู่ด้วยอ่ะ มีเกาะนี้ด้วยอ่ะ คือเกาะนี้ดีนะ เฮ้ย อันนี้ก็กระบี่นี้ก็ดีนะเนี่ยโอ้โหย เฮ้ยอันนี้ดีนะอันเนี้ย โหบอกเลยว่าอันเนี้ยแม่งทำยากจัดอ่ะ ไอ้ดาบคู่อ่ะเศษเขาเวทอ่ะ โห เอาไงดีวะเนี่ย คือ กระบี่นี่ก็ ดี ไอเนี่ยดีเพราะว่าอะไรใส่แล้วมันบวกโจมตีบวกป้องกันน่ะ <coughs> แล้วก็ทำยากด้วยประเด็นน่ะ คือทำยากมากนะไอชิ้นส่วนมันเนี่ยยากมาก ไอเนี่ยยังพอทำง่ายอยู่ คือ ไอเนี้ยยิ่งหนักเลยอันเนี้ยหนักเลย อันเนี้ยหนักเลยไอเกาะหาเนี่ย เมื่อสวมใส่แล้วจะสร้าง damage แก่ผู้เล่น ทีมฝ่ายตรงข้ามเพิ่มขึ้น 5% โหเยอะนะ โหเยอะอันนี้เยอะ 5% 5% นี่ดีกว่าอันนี้อีก โหเอาไงดีวะ โหยากเลย ไหนลองดูก่อนผลิตอาวุธเทพ อันเนี้ย ผลิตยากนะ คืออาหารเนี่ยก็ได้ยาก คือได้ยากมากอะ ไอ้สีเขียวเนี่ย ไอ้ดาบเนี้ย แล้วก็อาวุธเทพเนี้ย โห ตึงเลยอะ เพราะว่าเราเสือกอัพไอ้นี่ไปซะเยอะเลยไง ประเด็นน่ะ แม่งจะไม่เก่งสักอย่างเลยเนี่ย อันเนี้ยใส่แล้วตีมันจะได้ XP เยอะขึ้นนะ อาวุธเทพอันเนี้ย โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย อันเนี้ยมันได้ XP เยอะขึ้นแล้ว drop ของเยอะขึ้นนะ แต่ถ้าเราอัพอันนี้ไปเลยอะ ยาวๆอะ โอ้โห เกาะผี เมื่อดาวเต็มจะเพิ่มเป็น 10% เมื่อสวมใส่แล้วจะสร้าง damage กับผู้อื่น โหดีนะเนี่ย สงสัยคงต้องเอาอันนี้แล้วล่ะ คือดีนะ คือดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ แล้วมันทำยากนะ คือบอกเลยว่าแม่งทำยากมาก ไอชิ้นส่วนพวกเนี้ย เอาไปไหนแล้ววะ โอ้โห ฮาปี้นี่ก็ยากนะ เสร็จ ฮาปี้ ไอเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ละ อันนี้ก็หายาก ถ้าเอานี้มาก็จะอัพอาวุธเทพได้อีก เก็บไว้ก่อนดีกว่า เก็บไว้ก่อน เพราะว่า โห มันไม่นั้นมันไม่เก่งไง ไม่เก่งสักอันเลย มัวแต่อัพอาวุธเทพแบบ ไร้ร่องรอยอ่ะ แต่แม่งทำยากนะ แล้วก็กว่าจะอัพดาวอีกอ่ะ โห ลำบาก กว่าจะอัพ skill กว่าจะนู่นจะนี่อีก โห แม่งเหนื่อย บอกเลย ยังเหนื่อย แต่ทำ damage เนี่ย อาวุธเทพ โห คิดหนักเลยเนี่ย เพราะว่าอันนี้ก็ดี ดาบคู่ชายหญิง สวมใส่แล้วก็จะ บวกพลังโจมตี อันนี้ก็ถือว่าดี ดีเลยแหละ ไม่ใช่ถือว่าดีอะ ผมเอาดาบเขียวดีกว่าว่ะ เพราะว่าผมมาสายนี้แล้ว เพราะสายเขียวนี่แม่งแบบ อาจจะเน้น PVP ได้เลยนะ ไอ้เกาะนี่ 5% โอ้โห เอาเกาะดีกว่า เอาเกาะดีกว่า ไม่รู้ไม่มีอะไรเก่งสักอันเลยเนี่ยมั่วหมด เพราะว่าไงสีเขียวเราทำได้อยู่แล้วไง ไอเศษเนี่ยเดี๋ยวเราก็ ซื้อเอา เดี๋ยวซื้ออัพเอา ไหนลองสวมใส่สิ อ๋อเดี๋ยวลองก่อน ว่าแปลงร่างเป็นยังไงนะ <coughs> เพราะไอ้สีเขียวไอ้ดาบสีเขียวเดี๋ยวผมก็ผลิตได้นะ ผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่ต้องรีบก็ได้เนี่ย สร้าง ค่อยๆทำไปอ่ะ ไอ้สองอันนี้แม่งทำยากอยู่แล้วอ่ะ เราหยุดตีแป๊บหนึ่งก่อน อัพดาวยังไม่ได้เลยอ่ะ พรสวรรค์ พลังภายในเพิ่ม7พลังกายเพิ่ม7ต้านความควบคุม เมื่อได้รับ damage โอ้ย เมื่อได้รับ damage จะสะท้อน damage สายไฟตรงข้าม damage พื้นฐาน 90% โอ้โหอันนี้ดีนะเนี่ย เท่ สะท้อนอ่ะ แล้วก็สร้าง damage แก่เป้าหมาย ที่กำลังติดยึดเพิ่มขึ้น 25% โหนี่ดี อันนี้ดี โอ้แต่ว่าแม่ง จะอัพดาวอะไรเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย อ่ะลองดูว่ามันจะแปลงร่างได้หรือเปล่านะ ว้า โอ้โหโอ้โหตีโคตรเร็วเลยเท่ โอ้โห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  เฮ้ยโหดอยู่นะเนี่ย โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ปัญหาคือ จะอัพมันยังไงเนี่ย ก็โอเคนะ โอเคดูนะ โอเคอยู่ แต่ว่า มันไม่เหมาะสำหรับคนที่อะไรอะ เติมเงินน้อย เพราะว่าผมก็ไม่เหมาะนะ คือไม่ต้องใช้เงินอัพเยอะมากอะ ถ้าเราจะซื้ออัพอะ แต่เราดูก่อน ถ้าเราจะเติม มันมีขายหรือเปล่าวะ เอาไว้อัพนะ ยา รูปลักษณ์ สัตว์เลี้ยง นี่อัพสัตว์เลี้ยง อาวุธเทพ อาวุธเทพไม่มี อาจจะต้องแบบหาจังหวะเติมเอาอะที่มันแบบ เอาไว้อัพ skill อาวุธเทพอะ เนี่ยอัพอาวุธเทพอย่างเงี้ย คงจะต้องเก็บจากไอ้พวกนี้แหละ แต่พูดถึงแม่ง ดีนะ คือแบบได้ตัวมาแบบบางอันมันหายากมากอะ ไปอัพเอาอาวุธเทพสเปะสปะอะผมอะ คราวนี้ก็คงต้องอัพแต่ตัวนี้อย่างเดียวแล้วล่ะ เพราะว่า แม่งเถื่อนดีอะดูดิ นี่ขนาดแบบยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะเนี่ย โกงจัดจัด ดูต่อยอย่างเร็วอะ 10% นี่คือเยอะนะ ทำ damage ใส่อะ บอกเลยว่าเยอะจัด โอเค ก็ฝากด้วยละกันกับกิจกรรมนี้นะ ให้ทุกคนมานะครับ มัน อาวุธเทพเนี่ย บางอันมันหายากมากๆเลยนะ คือบางทีทำเป็นเดือนน่ะ อย่างผมเก็บดาบเขียวมาเป็นเดือนแล้วนะ ยังไม่ได้เลยอ่ะ ก็ของฟรีนะ บอกเลยว่า คุณต้องทำอ่ะ อันนี้ก็วัวนี่ไม่ต้องเอาก็ได้นะ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น มันเป็นแบบเอาเท่อะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเนี่ย แพ็กเกจสะสม อาวุธเทพอ่ะ บอกเลยว่า ทีเด็ด ไอเนี่ยไม่ต้องแลก เพราะยังไงเดี๋ยว 20 วันเราได้อยู่แล้ว ม้านี่ก็ไม่ต้องเอาหรอก ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น นะครับ ที่สำคัญจริงๆก็คือนี่เลย อาวุธเทพแน่นอน บอกเลยว่า โห อันนี้1ชิ้น คุ้มไหมเนี่ย บอกเลยว่าแม่งสุดอะ สุดจริงๆ เพราะว่า คือตัวแม่งโหดเร็วมะ ดูดิ ตีเร็วมากอะ <coughs> นี่ขนาดยังไม่ได้อัพเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดอะ สุดอะ บอกเลยว่าสุดมาก โอเค คลิปนี้ก็ฝากแต่เพียงสั้นๆแล้วกันว่ามาทำกิจกรรมกันนะครับ บอกเลยว่ากิจกรรมนี้ดีมากๆเลยนะครับ อาวุธเทพบอกเลยว่าสุดยอด ดาบคาถาอย่างเงี้ย คือฮาปี้อย่างเงี้ย พวกนี้มันได้ยากนะ แต่ถ้าคุณแบบอยากเล่น ผมว่า คือฮาปี้เนี่ยหน้าแรกนะครับ แล้วก็มีเกาะหน้าผี แล้วก็มีดาบคาถา มันแล้วแต่คุณนะ อันนี้ผมทำจะได้อยู่แล้วไง อันนี้ก็ทำดันพักเอา นานนะ นานมากๆก็จะได้ โคตรนานอะ บอกเลยว่านานมาก ไอ้พวกเนี้ย อันนี้แม่งแจกกันง่ายๆเลย โคตรสุดยอดเลยอันนี้ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงสั้นๆแล้วกันครับ สวัสดีครับ